ก็จะมีเป็นออมเล็ตนะ เพราะมันเป็นแบบที่ใส่หูฟังแล้วเราจะได้ยินเสียงไกด์เขาพูดนะคะเพื่อนๆ
เขานอนตายท่าไหนก็คือท่านั้นเลยค่ะ และนี่ เหยื่อนะคะ หรือว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยที่เกิดจากการปะทุของลาวานะคะ แล้วก็ ตอนนี้เรากำลังไปทาน breakfast กันนะคะ
โอเค อันนี้ก็คืออาหารเช้านะคะ จะมีเป็นแฮมชีส เราจะมีเป็นพวกผลไม้เป็นพวกชีสนะคะ แล้วก็ผัก tomato นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นซีเรียลค่ะ นี่อะไรเอ่ย อ๋อ เป็นพวกแฮมทอดกับฮอทดอกนะคะ อันนี้ก็เป็นพิซซ่าค่ะ แป้งหนามาก อันนี้อะไรเอ่ย ออมเล็ตนะคะ เป็นกาแฟค่ะ นี่เป็นพวก น้ำกับผลไม้นะคะ อาหารเช้าวันนี้ค่ะ ก็จะมีเป็นออมเล็ตนะคะ แล้วก็ครัวซอง ฮอทดอกค่ะ ครัวซอง แฮมค่ะ Tourist area.
อากาศเย็นนิดๆ
นี่นะคะเพื่อนๆบรรยากาศยามเช้านะคะ อันนี้ก็คือเป็น จากโรงแรมที่ป๊อปพักอยู่นะคะ โรงแรมที่ป๊อปพักนี่ชื่อว่า Mercure Hotel นะคะ อยู่ที่ Naples นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน ท่าเรือค่ะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆ แล้วก็จะมีเป็นตึกเก่าตรงนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ สวยเลย ที่นี่ตึกเขาก็จะแบบค่อนข้างคลาสสิกเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ก็คือเป็นโรงแรมที่ป๊อปพักอยู่นะ
เพื่อนๆเห็นรถบัสแล้วไหมคะ สีส้มเนี่ย เป็นรถไฟฟ้านะ เห็นเคเบิลข้างบนไหมคะ จะใช้เคเบิลเหมือนรถ tram เลยค่ะ แต่ว่าเป็นรถบัสคือแปลกมากเพราะว่าที่เมลเบิร์นไม่มีค่ะ
ก็จะวุ่นวายนิดนึงนะคะ ยามเช้าเนาะอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยค่ะ
ป๊อปก็จะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศในเมืองนิดนึงนะคะ เพื่อนๆว่าแถวนี้มันเป็นยังไงนะคะ
อันนี้เป็น parking นะคะเพื่อนๆ ในนี้ก็คือไม่กว้างเพื่อนๆจะแบบเล็กๆ เดี๋ยวให้ดูข้างในนะคะ แบบเล็กๆ แต่ว่า เขาจะเอารถเราไปจอดอีกที่หนึ่งค่ะ เวลาเรามาเอารถก็คือเขาก็จะไปเอามาให้เรา ตรงนี้เป็นเหมือนหน้าร้านเฉยๆค่ะ แบบว่าเยอะมาก
Pay, baby.
No, I think we get ticket first, we pay for the way we go out.
What do I just pay?
Is it?
Card here.
The green card.
Let me give me 10. Let me just give me 10.
Can't go. Too much coin.
Shit.
Why the thing not open?
Just relax.
Oh, it's open now.
Yeah.
Yeah. Money.
Yeah.
It's fucking strange as fuck.
เออ
We're having an experience.
ไม่มี คือรถไม่มีเลนเพื่อนๆคือทุกค่ะ ทุกทุก ทุกทุกทางเมื่อกี้เป็น10อะ วิ่งมาแค่2 เลน3 เลนเนี่ยเพื่อนๆโอ้โหแบบน่ากลัวมาก
Darling, you should be looking at the map.
โอ้โหที่จอดรถคือ แคบมาก เล็กมาก ตรงนี้นี่คือถือว่าใหญ่นะคะเพื่อนๆตรงนู้นนี่คือแบบเล็กเล็ก ไม่น่าก็ถึงบอกว่ารถที่ยุโรปเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะขับรถคันเล็กๆกันเพื่อนๆเพราะว่ามันหาที่จอดยาก ไปเลยจ้า เดี๋ยวเราเดินไปที่ Pompeii นะคะ Pompeii มันจะเป็นเหมือน Pompeii มันจะเป็นเหมือนกับ สถานที่ที่ ครั้งหนึ่งเคยสมัยก่อนใช่ไหมมันมีลาวาแล้วก็ คนก็คือ โดนลาวาแบบว่าทับเขาเรียกว่าอะไรไหลมาแล้วก็กำลังนอนหลับอยู่คือตายอยู่ในใต้ดินเลยเพื่อนๆคือแบบ ตายแบบไม่รู้ตัวค่ะ แล้วเราก็จะไปดูกันนะคะที่นั่นว่ามันเป็นยังไงนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศแถวสถานที่ท่องเที่ยวนะคะเพื่อนๆ เราเดินไปด้วยกันเลยนะคะ
We're going to go straight up to the front gate.
Here. They have information here.
Yeah, but that might be.
Hmm?
That might be it. Yeah. No, that's just another place.
This looks like a train station, is it?
Yeah.
อ่า อ๋อ อันนี้เป็นสถานีรถไฟค่ะ
Hello. To go to the ruins, we are giving with the guiding tour.
Where are you going to?
Guiding tour, yeah. If you want any information about, I'm here.
Yeah.
So you have tickets for Pompeii?
Not yet.
No.
Stanno decidendo un attimo.
Okay, allora Pompeii is just 50 meters on the left.
Non gli imbrogliare la mente.
Okay.
If it's your first time here in Pompeii,
Yep.
usually we are suggesting to the clients to enjoy the guided tour.
Okay.
Because Pompeii, as you can see, as you know, it's just a big city without sign and no information.
Yeah, we read about
Yeah.
Here we usually do a group tour,
Yeah.
which included the tickets and guided tour, €40 each, and you are with the official archaeological guide.
And it's for 2 hours. Then you are free up to live inside and stay for just walk around.
Yeah. And how far? How much does that cover? Is that?
Just the entrance, you have to think that is 20 euros. Just the entry ticket.
The entrance, yep.
20 euros is for the archaeological guide,
Yep.
and it's for 2 hours with him.
Right.
You use the headphone and you just follow the guide, because inside you don't have, it's not a museum that you can read information
Yep.
and just follow the highlights. But then you...
So do you go to the main picture things, the main one?
Yes, of course. If you follow my colleague, she will let you also see what's all the information about it.
Okay.
Faglielo vedere sulla mappa.
Okay.
Show me, yeah.
ก็คือว่าน้องผู้หญิงอ่ะเขามาถามว่าซื้อตั๋วหรือยัง ถ้าจะเข้าไปข้างในใช้ไกด์ไหม แล้วก็อีกน้องผู้ชายเขาก็ประมาณว่ามาเสริมว่าถ้ามาครั้งแรกอ่ะควรที่จะใช้ไกด์นะ
Yeah.
เพราะว่าข้างในเนี่ยมันไม่มีข้อมูลอะไร มันเป็นแค่เหมือนเมืองเก่าเฉยๆแบบคล้ายๆเมืองร้างที่เหมือนที่อยุธยาเพื่อนๆแบบนั้นเลย แล้วก็ มันไม่มีข้อมูลอะไร แต่ถ้าเรามีไกด์คอยนำทางแล้วก็ให้ข้อมูลอ่ะมันก็จะดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆ
In Pompeii.
แล้วก็ค่าเข้าอ่ะมันก็ประมาณ 20 ยูโรนะคะ แล้วก็ค่าไกด์อีกประมาณ20 ยูโร อันนี้ก็คือมีไกด์2ชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็สามารถเดินดูได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ
อันนี้น่าจะเป็น station นะคะเพื่อนๆ เออ น่าจะใช่แล้วล่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สถานีรถไฟ อ๋อ มาทางรถไฟได้ แต่ว่าเราขับรถกันมาค่ะ เราไม่ได้จะมารถไฟ
ก่อนจะไปทัวร์ก็ขอทำธุระนิดนึงนะคะ ก็เลยจะพาเพื่อนๆมาสำรวจห้องน้ำที่อิตาลีนะคะว่าเป็นยังไง แต่ว่าเท่าที่เห็นคือฝาไปไหนเพื่อนๆฝารองนั่งอะ หายไปไหน แล้วก็ไม่ได้เป็นห้องเดียวนะ เป็นทุกห้อง และที่ป๊อปไปมาหลายๆที่ก็เป็นแบบนี้หมดทุกเพื่อนๆงงมาก คือยังไงที่บ้านเราขโมยขันตักน้ำที่นี่คือไง ขโมยฝานั่งรองเงี้ยเหรอ
แบบนี้นะคะ Thank you. <laughs> Thank you. Bye bye. Thank you.
Poppy, how are you? The children leaving.
Oh, okay. ทัวร์กำลังจะเริ่มแล้วค่ะเพื่อนๆรู้สึกว่าน้ำเย็นมาก นี่ค่ะคือกรุ๊ปทัวร์ของเราจ้ะ
Mike.
โห คนเยอะเหมือนกันนะคะ
Yeah. Take your water.
Thank you.
What do you want to put in one jacket? Put in the
I'll put on the zip here.
Put these in there too. Put one of those in there. One, just one. One's enough.
Guys, this way please. Madam Store this way.
Okay.
My colleague solo due sono due. Ok.
So we don't get the line yet.
ขบวนก็ออกไปแล้วจ้ะ แต่หูฟังก็ไม่ให้คืออะไรก้อน
You get the
Nunzia, fatti un attimo. Lo sarà un attimo la mano.
Due per stella, raga.
Amore, che è successo? Lo sai?
Ah, arrivano a 38 se si prende a questi due.
No! Come fa ad arrivare a 38?
They're going.
Scusami, ma tu mi hai detto 34. No, 34 più 2 erano 36. Scusami, la matematica non è 34. Ma a base, Martino.
Ma tu stai guardando a me?
Sì, penso di sì. Perché tu hai detto vicino a me 34. Più 2 sono 36, giusto? Però.
Ce n'erano altri due che sono usciti che non erano i signori.
บางอย่างเกิดขึ้น
34, quindi più 32, 36. Allora fai una cosa, Federico, vai Whisper e vai un attimo da cosa.
E tu mi hai detto 33. Sì. Poi
Excuse me, this is for two people, correct?
Yeah, don't worry.
Okay.
No, la ragazza non si ricordava quando era arrivata Stella. No, gli devono dare le cuffie.
I hope it's people off.
So they have two groups, is that?
I don't know.
Because they have another one here.
ไอเราก็นึกว่าจะได้ไปกับกลุ่มตรงนี้ สุดท้ายนางเอาเครื่องฟังให้จ้ะ แล้วยังไง วิ่งจ้ะทีนี้ โอ้ยเนาะต้องวิ่งนางก็เดินลุกๆไม่รอกูเลยจ้า คือนางเดินไม่รอกูเลยจ้ะ วิ่งหน้าตั้งไม่หันมามองกูเลยจ้ะ สุดท้ายคือยังไงรู้ไหมไปลงข้างในจ้ะกว่าจะเจอกรุ๊ปค่ะ
มีปัญหาเพื่อนๆกับไอ้ที่ใส่เนี่ยมันไม่อยู่ มันไม่เกาะหู เพราะมันเป็นแบบที่ใส่หูฟังแล้วเราจะได้ยินเสียงไกด์เขาพูดนะคะเพื่อนๆ คนคือเยอะมาก
สามีคือบ่นฉ่ำจ้ะว่าไม่มีการเตรียมพร้อม
What a shit fight.
Sorry?
Sorry, I'm unorganised.
Yeah. So many people. Oh, they got something behind there. Oh, okay.
คืออย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เมือง Pompeii เนี่ยมันเป็นเมืองโบราณของอาณาจักรโรมันนะคะ ซึ่งจะตั้งอยู่ในเมือง Naples นะคะ ประเทศอิตาลีนะ ซึ่งเมืองนี้เนี่ยเคยเจริญรุ่งเรืองมากนะคะ ในศตวรรษที่ 1 ค่ะ ก่อนคริสต์ศักราช แต่ก็ถูกทำลายอย่างฉับพลันนะคะ เมื่อปีคศ 79 เมื่อภูเขาไฟวิซูเวียสนะคะปะทุขึ้น แล้วก็ภูเขาไฟเนี่ยระเบิดลาวาแล้วก็เถ้าถ่านแล้วก็ก๊าซร้อนเนี่ยถูกพ่นออกมานะคะ แล้วก็ปกคลุมเมืองทั้งเมืองเลยค่ะ ในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ผู้คนจำนวนมากเนี่ยเสียชีวิตทันทีเลยนะคะ แล้วก็เมืองทั้งเมืองเนี่ยได้ถูกฝังอยู่ใต้
เราเข้ามาข้างในกันแล้วค่ะ
พื้นดินเนี่ยหลายเมตรเลยนะคะเพื่อนๆ กว่าจะได้ถูกค้นพบอีกทีเนี่ยก็ใช้เวลากว่าพันปีเลยค่ะ
Is the name
Volcanic small stones and the pumice. Pumice is a white light stone. The archaeologists removed this.
จนกระทั่งได้มีการขุดพบนะคะในศตวรรษที่ 18 โดยที่ เวลาที่เขาขุดพบเนี่ยเขาได้ค้นพบว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยได้ถูกเก็บรักษาเป็นอย่างดีเลย
มันจะเป็นเหมือนเมืองค่ะเพื่อนๆอันนั้นคือ volcano
เนื่องจากว่า เถ้าถ่านเนี่ยทำหน้าที่ป้องกัน
ข้างบนตรงภูเขานะคะเพื่อนๆก็คือชาวบ้านเขาคืออยู่บ้านนี้แล้วก็
ทำให้บ้านเรือนแล้วก็ จิตรกรรมฝาผนังหรือว่าวัตถุโบราณเนี่ย
กลางคืนแล้วก็
หรือแม้กระทั่งร่างของผู้คนเนี่ยยังถูกเก็บรักษาไว้ในรูปแบบเดิมนะคะ
มันเกิด volcano ขึ้นนะคะแล้วเขาก็ เสียชีวิตกันค่ะตอนกลางคืนตอนเขาหลับนะคะ
ซึ่งในทุกวันนี้เนี่ย Pompeii เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวทาง โบราณคดีที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกค่ะ แล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเดินชมซากเมืองถนน บ้านเรือนโรงอาบน้ำและโรงละครนะคะ ที่เคยคึกคักในอดีต นอกจากนี้เนี่ยยังมีแม่พิมพ์ปูนปลาสเตอร์นะคะ ของร่างผู้เสียชีวิตนะคะ ซึ่งเป็นเทคนิคที่นักโบราณคดีใช้หล่อรูปร่างคนที่เป็นช่วงเวลาสุดท้ายที่พวกเขาเสียชีวิตนะคะ ก็คือว่า เขานอนตายท่าไหนก็คือท่านั้นเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือเป็นซากของเมืองเก่านะคะ ที่เมือง Pompeii นะคะ มันก็จะเป็นซากอาคาร แล้วก็ยังมีพวกภาพจิตรกรรมฝาผนังนะคะ พวกโมเสสหรือแม้กระทั่งร่างของผู้คนนะคะ ที่อยู่ในเมืองนี้ คือจะถูกเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนกับตายท่าไหนมันก็อยู่ท่านั้นแล้วเขาก็เหมือนกับเอาปูนอะมาหล่อเป็นรูปร่างคนนะเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้เราได้เห็นว่า ตอนที่ผู้คนที่เขาเกิดเหตุที่มีลาวาไหลนะคะเพื่อนๆว่าเขาเสียชีวิตยังไงท่าไหนเงี้ยค่ะเพื่อนๆที่ Pompeii นี้นะคะ มันเป็นสถานที่เรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ ให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้เห็นว่าคนสมัยก่อนเขามีการเป็นอยู่อย่างไรนะคะ บ้านเรือนเขามีการสร้างแบบไหน แล้วก็ของที่เขาใช้เนี่ยพวกถ้วยชามหรือว่าเครื่องตกแต่งอะไรเงี้ยเขาใช้อะไรยังไงอะค่ะเพื่อนๆให้เราได้รู้ถึงประวัติศาสตร์นะคะ
Darling Darling
โดยที่ทางไกด์เขาก็จะ พาเราไปดูในจุดที่เป็นส่วนสำคัญของหมู่บ้านนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกจัตุรัสฟอรัมนะคะ ซึ่งจะเป็นศูนย์กลางสาธารณะของเมืองเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีพวกอัฒจันทร์ ซึ่งเป็นอัฒจันทร์แบบโรมันที่เก่าแก่ที่สุดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีเป็นวิลล่านะคะ ที่จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังนะคะ ที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี มันเป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรสถานโสเภณีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีพวกบ้านของฟอนนะคะ ซึ่งบ้านเนี่ยจะเป็นบ้านโรมันหลังใหญ่ที่มีโมเสกที่สวยงามนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ยังมีพวกปูนปลาสเตอร์ของเหยื่อนะคะ หรือว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยที่เกิดจากการปะทุของลาวานะคะ แล้วก็ได้ถูกเก็บรักษาไว้ในรูปแบบของแม่พิมพ์นะคะเพื่อนๆ นอกจากนั้นเนี่ยค่ะยังมีโรงอาบน้ำโรมันนะคะ ซึ่งเป็น โรงอาบน้ำสาธารณะที่มีชวกรรมอันน่าทึ่งนะคะในสมัยนั้นเนาะ นอกจากนั้นก็ยังมีซ่องโบราณนะคะ ที่มีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เขียนอย่างชัดเจนนะคะ เขาเรียกว่าลูปานานะคะเพื่อนๆ
เดินต่อไป โรงแรมนะจ๊ะ เหนื่อยมากค่ะ โอเค
All right. Now, I got a phone.
Oh, they make the bed for us.
Yeah, it's a hotel down
I don't know.
There we go.
Sometimes they're not.
Sure.
Oh.
What we paying?
ไม่ได้พาเพื่อนๆดูห้องเลยรอบๆ เพราะว่า เมื่อวานคือเหนื่อยมากค่ะ เดี๋ยวพาดูวันนี้เลยแล้วกัน คือห้องประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ราคาประมาณ 200 กว่าดอลนะ 280 นะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำอิตาลีมี ที่ล้างก้นด้วย เป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็น ห้องน้ำแล้วก็ อันนี้เขาจะมีเป็นแบบ alarm ด้วยค่ะ สมมติว่าเกิดอุบัติเหตุดึงเชือกนี้นะคะ แล้วก็ เขาก็จะไปเรียกพนักงานมานะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีไดร์เป่าผมคิดถูกมากที่ไม่เอามา เพราะว่า มีคนบอกหลายคนว่าที่ห้องที่โรงแรมมีไดร์เป่าผมก็เลยไม่หอบมา ไม่งั้นก็หนักค่ะ ประมาณนี้นะ นี่เป็นข้าง นอก
Did you grab it from the car?
That all the line.
และดินเนอร์ในคืนนี้ของเราก็คือพิซซ่าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วติดตามป๊อปได้ในคลิปต่อไปเลยจ้า สวัสดีค่ะ